ดีค่ะ วันนี้เซนก็ มา ปั่นจักรยานอีกแล้ว
อ้าวหนูอินไปไหน
อยู่นี่
หนูอินก็มานะครับ หนูอินมาออกกำลังกายด้วย เพิ่มความสูงนิดหน่อย แล้วพี่โม่อ่ะ พี่โม่อ่ะเพิ่มอะไร เพิ่มฟันหน้าหน่อย <laughs> เอา ไอเซนเป็นไรวะนะ
จะเลยอยู่แล้วหัวเราะอีก จะอ้วก
อ้าว อ้าว เดี๋ยวก็จะเริ่มกันแล้ว อ้าว
เขาก็บอกว่า
อ่า
โอเค
โอเคโอเค
โอเค แดดร่มลมตก อ้าว
หมาโอเคนะ
ล่มจริงนะ
หมาโอเค คนโอเค แต่คนอืดค่ะ
โอเคไปเลยร้อน
ครับ อืม
พี่โม่บอกเมื่อไหร่จะไปกัน ผมร้อน
พี่โม่นั่งหน้าด้วยครับวันนี้
แล้วมีแม่แหละ โอเค เดี๋ยวโดนด่า
พี่โม่นิ่งมากครับ วันนี้เมื่อวานไม่ได้เห็นกับตา วันนี้เห็นกับตาแล้ว
เสียงเส้นปั่นจักรยานเสียงเมื่อกี้
โอ้โห เต็นติดเครื่องเลยเหรอ
เปล่าหมาไปอยู่ หมาไปเครื่อง
แล้วหมาจะกระโดดลงไหมนี่
ไม่รู้อะถ้าเกิดกระโดดลงก็ค่อยค่อยอุ้มมันนะโอ้ยเย็น โฆษณาสกอตเทป สาม เอ็ม สักครู่ค่ะ
สกอตเทป สาม เอ็ม ติดแน่นทนนาน
เทป สาม เอ็ม ไว้สำหรับพันสายไฟ รองเท้านี้ใช้ทนหนักทาน นานด้วย
โอ้วันนี้ปั่นฉิวมากครับฉิวเลยฉิวเลย
อันนี้หัวเข็มขัดตาอะไรอ่ะ
หัวเข็มขัดทหาร
รู้ว่าเป็น
วันนี้พี่โม่เก่งมาก
ไปเลยไปเลย ว่างปั่นจักรยานอยู่ อาหารแล้วเหรอ
ไปแล้วจ้า
กล้องรู้
ฉิวครับฉิวโอ้วันนี้วันนี้ดู
อยู่เป็นยังไง
วิ่งฉิวไงน้อง นั่นนั่นนั่นมีเก๊กครับมีเก๊ก
ว้ายโดนหมาเมิน
แม่นอนกินที่
อะไรนะ
แม่ไอ้ป้าวันนี้แม่
อย่าคุยเรื่องส่วนตัวครับ
ป้า
ได้ยินว่าแม่นอนกินขี้ เอาไปต่อครับไปต่อ
ไอ้ไอ้หนูเย็นน้ำโคก เลย
เอาเอาปิดไม่สนิทเอาใครปิดไม่สนิท
โคกหกครับโคกหก
เอาเสียดายอ่ะ
เอาปิดครับโคกหกโคกหก น้ำมันน้ำมันหกน้ำมันหกอย่าเรียกว่าโคกครับ อย่าเรียกว่าโคก
เย็น เย็นไม่ถึงหกโลก
อย่าเรียกว่าโคก เสียบุคลิกหมดเรียกว่าน้ำมันดีกว่า
โอ๊ยจะมุดทำไม จริงแค่หนึ่ง หมาบอกว่าหมาสบาย น่ะ หมายึดที่ไปหมดแล้วไม่มีที่ให้คนนั่งเลย
ขาแรงครับวันนี้ขาแรงโห โอ้โห โอ้โห
หมาบอกว่าไม่ต้องพูดได้ไหมหมารำคาญ
สี่รอบห้ารอบหกรอบเจ็ดรอบแปดรอบเก้ารอบสิบรอบ
หมาบอกว่าหมาหมาบอก
ชิวๆ โอ้โห มีหมาเฝ้าบอลหนึ่งหนึ่งตัว
ไม่ไปถ่ายใกล้ๆนะ
ได้ใกล้ๆไม่ได้ต้องวิ่งไปวิ่งมา แต่ดูใกล้ๆนะมันจะชนเราอยู่แล้วเนี่ย
น่าจะต้อง
อีไม่ไปวิ่งตามเหรอจ๊ะ
เหนื่อยแล้ว
ไว้ออกกำลัง
ไปปั่นต่อนี่มาปั่นต่อ
วันนี้หมาเฝ้าบอลทำหน้าที่ดีมากเลยไม่กระโดดเลยนะครับ กระโดดมาฉี่ครั้งหนึ่งใช่ไหม
มันไม่ได้กระโดดอินเป็นคนอุ้มมันไปฉี่
อ๋อหรือ
อืม จะปั่นจักรยานด้วย นี่ นี่เซนนี้ก็ปั่นจักรยาน
วันนี้ดูปั่นชิวๆนะครับ น้องเซน ปั่นรอบได้ดีมากนะครับ
ต้ม
โอ้ย ไม่ต้องมาใกล้เขา ถ้าหนูอินมา เหมือนกับมีเพื่อนนะมันไม่ยอมกระโดดลงเลย เรื่องเดี๋ยวนี้มันเก่งแล้วก็ไม่รู้
ซาวเอฟเฟกต์ ได้ไหมชัดไหม
ชัด
ชัด
ชัดเจนเปลี่ยน เก่งมาก
นี่นะคะเต้นก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องอิน หนูอินบ๊ายบาย พี่โม่ พี่โม่บ๊ายบายด้วย
พี่โมบ๊ายบาย
โอ้ พี่โม่เก่งมากเลย
วันนี้เป็นหมาเฝ้าบอล
จ้า